คลิปนี้สนับสนุนโดย วี บี Engine Implex ผู้จัดจำหน่ายรถนั่งตัดหญ้า และอุปกรณ์การเกษตรอันดับหนึ่งที่ทั่วโลกเลือกใช้ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมค่ะ กับกระบะ สี่ ประตูกับ ISUZU D-MAX Hi - Lander ค่ะ ตัวคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ในตัวรุ่นย่อย L ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ความสูงของรถอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรค่ะ ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และนอกจากนี้เขาไม่ได้มาพร้อมแค่มิติตัวถังของรถอย่างเดียว ยังมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษให้อีกด้วยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างใต้คลิปนี้ค่ะ เปลี่ยนหรือว่าย้ายค่ายอ่าคันนี้ค่ะ ก็บอกได้เลยว่ารับส่วนลดไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาทกลับบ้านด้วย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ กับ ISUZU D-MAX คันนี้ค่ะ คันนี้นี่บริเวณด้านหน้าของตัวรถค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Isuzu ที่เป็นสีเงินหรือว่าโครเมียมด้านหน้าเลย และมีการเล่นลูกเล่นค่ะ ที่เป็นการแยกสีชั้นบนค่ะ จะเป็นออกสีขาวๆหน่อยใช่ไหม ส่วนชั้นข้างล่างค่ะ ตัวนี้จะออกเป็นสีเทานั่นเอง และก็จะมีอีกหนึ่งสีที่เป็นสีดำและเป็นเอกลักษณ์ของเขากับ Isuzu ก็คือเส้นสีดำพร้อมตัว V แบบนี้ค่ะ เหมือนเราอยู่กับเครื่องร่อนนั่นเองนี่ทำให้ด้านหน้าดูเข้มแล้วก็ดูเท่มีสไตล์ค่ะ ไฟหน้าของเขาค่ะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ แต่มีไฟทางฝั่งของตัวฟอนต์ค่ะ ที่เขียนไว้ว่า Isuzu แอล อี ดี Lighting ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วย นอกจากนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้านล่างก็มีมาให้ใช้งาน แต่ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนั่นเอง ตกแต่งบริเวณด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำด้วย ไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ กับตัวล้อด้านข้างของเขาค่ะในด้านนี้ ถ้ามุมมองของตัวกล้องแบบนี้ทุกคนจะเห็นว่าด้านหน้าเขาจะกดลงมานิดนึงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วว่ามันเป็นการ balance ของตัวรถนั่นเอง ทางฝั่งของตัวยางและล้อด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ สเปคยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้วย ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ดุมล้อเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของตัว Isuzu พื้นด้านหลังเป็นสีดำเงาค่ะ ตัดเส้นวงกลมเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ เราจะเห็นโช้คด้านในแบบนี้เลย นี่ดูจากบริเวณด้านนี้ ตั้งแต่ตัวล้อยางจนถึงบริเวณซุ้มล้อด้านบนจะประมาณฝ่ามือ แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วย ฝั่งด้านข้างค่ะ นี่กระจกมองข้างด้านบนจะให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ไฟค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะ ด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูนี่ด้านนี้จะให้มาเป็นสีเงินพร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ บันไดข้างเป็นกระบะแคบโฟแบบนี้ นี่ก็ต้องมีบันไดข้างยกสูงให้ เพื่อที่เราจะก้าวไปในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกค่ะ ถ้าเราจะขึ้นขึ้นได้นะ นี่เหยียบได้ แม้ว่าจะใส่ส้นสูงค่ะ นี่ทำได้แบบนี้เลย นี่ด้านบนก็จะมองเห็นหลังคาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ หรือใครอยากจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถทำได้เหมือนกัน นี่ทางฝั่งด้านหลังค่ะ กับตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่สอง ก็ให้มาเป็นสีเงินหรือว่าตัวโครเมียมเหมือนกันเลย มาดูที่ล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวล้อด้านหลังยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นจากโรงงานสเปคยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ให้มาเป็นดัมเบรกนะด้านหลัง ดูเมื่อกี้นี้ฝ่ามือของอาจิซุ้มล้อด้านหน้า เขาจะติดกันกับตัวนิ้วกลางเลย แต่เนี่ยพอมาดูด้านหลังซุ้มล้อด้านหลังค่ะ เราจะเหลือมันก็จะเป็นเหมือนกับเขากดด้านหน้าตัวด้านหน้าลงเพื่อให้การขับขี่ที่โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับการผ่านตัดผ่านของตัว แอโรไดนามิก นั่นเองนี่ก็บรรทุกได้มากขึ้นด้วย ตัวด้านหลังค่ะให้มาเป็นแหนบนั่นเอง เป็นแหนบซ้อนลักษณะรูปวงรีค่ะ พร้อมโชคอัพ ไปมาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างดีกว่า ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวด้านท้ายก็จะให้มากับตัวเปิดกระบะท้ายที่เป็นสีเงิน กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมีมาให้ในรุ่นนี้ด้วย ไฟนะ ไฟค่ะ ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ไฟท้ายเขาก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะทุกคน แต่ขอบด้านข้างตรงนี้ จะเป็นสีแดงสวยเลย ให้มาสวยเหมือนกัน ตรงนี้นั่งได้นะ เพราะว่า นี่ปกติแล้วมันจะนั่งไม่ได้ แต่เนี่ยนั่งได้สะดวกสบายด้วย กับกันชนท้ายและก็บันไดปีนนั่นเอง ตัวนี้จะใช้เป็นชิ้นเดียวกันค่ะ สีดำขนาดใหญ่เลย พร้อมกับใส่กรอบป้ายทะเบียนด้านในได้ มีสัญลักษณ์ของ ISUZU D-MAX ค่ะ นี่ด้านนี้มาดูข้างล่าง ยางอะไหล่มีไหม มีค่ะ หนึ่งเส้นตรงด้านนี้เลย ปะ ดูกระบะด้านท้ายกันดีกว่า เปิดมากับกระบะด้านท้ายค่ะ ก็เปิดการใช้งานได้สะดวกขึ้นได้ง่ายสะดวกสบายด้วย ตรงนี้ไม่ต้องกระโดดขึ้นเลย แค่เพียงแค่เอี้ยวตัวขึ้นมานิดนึงก็ทำให้เรานั่งได้สะดวกสบายด้วย เวลาจะไปด้านนอกหรือว่าขนสัมภาระต่างๆก็ สะดวกสบายค่ะ ไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของผู้โดยสารแถวที่สองกันดีกว่า เพราะว่าภายในห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย ตัวเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าค่ะ เวลาขึ้นลง แม้ว่ารถจะเป็นรถยกสูง เราก็สามารถขึ้นลงโดยการจับบริเวณด้านข้างได้เลย เข้ามานั่งด้านในค่ะ นี่ legroom นั่งได้สะดวกสบาย headroom ไม่ชนนะ headroom ไม่ชนแต่ดูจากลักษณะมือของอาจีได้เลย นี่ประมาณนี้ มีที่เกี่ยวค่ะ จุได้ถึง สี่ กิโลด้วย ที่เท้าแขนมีมาให้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้งานของเรา ดันฟึบขึ้นมาแล้วก็นั่งได้เลย ช่องวางขวดน้ำมีมาให้ค่ะ ถ้าให้เรานอนนอนได้และที่สำคัญเลยตรงเนี้ยเขาใช้ตัวเหมือนกับที่เก็บตัวล็อกเบลต์ไว้ด้วย เพื่อให้เราสามารถใช้พื้นที่ภายในห้องโดยสารได้สะดวก เพราะว่าเขาอ่ะสามารถแขวนตัวเบาะได้ อึ๊บ นี่ค่ะ นอนลงไปแบบนี้ได้เลย นี่ มีช่องวางของให้สองช่องแบ่งได้เลย แบ่งตามสัดส่วนได้เลยค่ะ และก็มีตัวพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C ให้หนึ่งจุดด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Type C นะ มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกสายใช้แบบไหน จะเป็น Type C to Type C หรือว่า ยู เอส บี to Type C ก็ได้ สามารถใช้งานได้สะดวก นั่งได้สบาย ประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ทางฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงินตัดด้านบนสีเงินกัน แล้วก็ตัวบริเวณของประตูด้านข้างเนี่ยที่เท้าแขนให้มาเป็นผ้าสีดำค่ะ พร้อมปุ่มกด มีช่องวางขวดน้ำให้ปะไปกันต่อฝั่งด้านหน้ากันดีกว่า กับผู้โดยสารด้านหน้า หรือห้องโดยสารทางด้านคนขับด้านหน้านั่นเองค่ะ เปิดประตูมาเลย นี่ แล้วเราก็นั่งลงไปได้เลยค่ะ ตัวเปิดเป็นสีเงิน ตัวกระจกปรับการใช้งานต่างๆ อยู่ทางด้านบนค่ะ ตรงด้านนี้เราก็สามารถดันเปิด ดันเก็บ ดันปิดได้เลย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ที่เท้าแขนก็ให้มาเป็นสีดำเหมือนกัน แต่มันจะเฉียงเฉียงหน่อยนะทุกคน ถ้าเวลาเราวางจริงๆ ตรงนี้จะเฉียงขึ้นมาประมาณนี้ ไปต่อกันที่ด้านในค่ะ ทางฝั่งด้านในของตัวรถเนี่ยให้มาเป็นเบาะผ้าปรับอย่างนี้ได้ ปรับเอน ปรับเอนได้เยอะเหมือนกันนะ นอนได้นะ แล้วก็ปรับเลื่อนค่ะ ดันไปข้างหลัง เดินหน้าได้ พวงมาลัยจับได้ถนัดมือ ปรับทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยได้ค่ะ ปรับได้สี่ทิศทาง ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้น ถ้าดันขึ้นมันจะพอดีเลยอะ พอดีมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางด้านขวาด้านนี้มีช่องใส่ขวดน้ำ ช่องแบ่งของ ใส่ของต่างๆได้จากทางด้านขวา มีทางปุ่มระบบในการใช้งานปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ ไฟส่องสว่างภายใน ไฟไฟส่องสว่างด้านหน้าที่สามารถปรับระดับได้ สาม ระดับ แล้วก็ช่องวางของช่องวางธนบัตรต่างๆค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรง แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ด้านล่างติดกันเลย นี่แป้นแป้นเหยียบต่างๆ ทุกคน เดี๋ยวลองให้ดู นี่ก็จะเป็นสีดำใช้งานได้ง่ายพร้อมตัวกันลื่นให้ด้วย เวลาเราใช้งานแนะนำให้ใส่รองเท้าในการขับขี่นะคะ หรือว่าตามที่ถนัดแต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมและความปลอดภัยด้วย นี่ก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max Cab โฟร์ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ในรุ่นย่อย L ค่ะ ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ อึ๊บ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของ Isuzu D-Max Cab โฟร์ ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว L นั่นเอง เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ ตามมารับชมกันเลยค่ะ ในคันนี้ค่ะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอเล็กจอกลางนะ เป็น ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วค่ะ เป็นแบบแนวนอนนะทุกคน แล้วก็จะมีแจ้งเตือนสถานะ โชว์ไฟแจ้งเตือนต่างๆค่ะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นเข็มค่ะ แสงสีขาว และฝั่งด้านซ้ายเช่นเดียวกันเลยกับตัวเข็มวัดรอบของเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะรอบเดินเบา หรือว่าอัตราเร่งการใช้งานค่ะ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะมี ศูนย์ถึงสองร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตามไว้ให้แบบนี้เลย ก็จะมีเส้นสีขาว แจ้งเตือนการเข้าเช็คระยะการเข้าเกียร์ต่างๆ แจ้งเตือนน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็แจ้งเตือนระดับน้ำหรือว่าอุณหภูมิในห้องเครื่องนั่นเองค่ะ นี่ มาที่ฝั่งพวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายเพียงด้านเดียวนะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานค่ะของตัวปุ่มฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันการใช้งาน ของรับสายสั่งการด้วยเสียงวางสายแล้วก็การใช้งานของตัวชุดหน้าจอทัชสกรีนนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการเข้า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนการเพิ่มเสียงลดเสียงการเน็กค่ะของช่องรับสัญญาณค่ะ ก็จะมีอยู่ทางฝั่งด้านซ้าย สัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัย ตัวฟอนต์ของ Isuzu ที่เป็นโครเมียมค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยทางฝั่งด้านขวามาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟส่องสว่างในการใช้งาน นี่มีไฟสูงด้านบนด้วย ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางค่ะ จอกลางในตัว ISUZU D-MAX Hi - Lander อ่า Highlander ตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัวนี้รุ่นนี้บอกย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นรุ่น L นะคะ ตัวนี้ด้านบนเนี่ยเขามีช่องให้เราเก็บของด้านบนด้วยเนี่ยแล้วก็สามารถใส่ของด้านบนได้ สัญญาณไฟฉุกเฉินตัวหน้าจอทัชสกรีนที่ให้มาขนาด แปด นิ้วค่ะ ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์สองข้างตรงนี้ที่ให้เราได้ดู ตรงนี้จะเป็นข้อมูลวันที่ นี่ตรงด้านนี้ก็เราสามารถเลื่อนดูจากทางด้านนี้ได้ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวรถยนต์ค่ะ องศาการใช้งานต่างๆ เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลย ล้อยาง ด้านหน้าด้านหลัง องศาตัวรถยนต์ ก็สามารถดูได้ค่ะ เข้ามาที่บริเวณตัวหน้าจอกันแล้วก็จะให้ดูรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบ Wireless หรือว่าแบบไร้สายนั่นเอง การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบ Bluetooth มีการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ตรงด้านนี้ ปุ่มด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นปุ่มหน้า Home รับสาย ระบบสั่งการด้วยเสียง การปิดการใช้งาน
เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรว่า
นี่ค่ะเปิดปิดการใช้งานได้ นี่ก็จะเป็นตัวชุดเครื่องเสียงเมื่อกี้ที่ออกมา ด้านหน้า ด้านล่างตรงนี้เขามีตัวพอร์ตให้ใช้งานนะ กับพอร์ต ยู เอส บี นั่นเองค่ะ ฟังด้านล่างกันดีกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นช่องปรับอากาศต่างๆค่ะ ตัวนี้ปรับ ตรงกลางปรับแรงพัดลมนะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นปรับอุณหภูมิค่ะ อยากได้ร้อนได้เย็นแค่ไหนก็สามารถเปิดตัวน้ำยาแอร์ตรงด้านนี้ได้เลย ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีตัวโหมดของช่องลมค่ะ เลือกได้ถึง สาม โหมดในการปรับของตัวช่องปรับอากาศนั่นเอง ก็อยากได้ทั้งสองหน้าเรา อยากได้ทั้งสองพื้นด้วยก็สามารถทำได้เลย ด้านล่างตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับ power outlet charge ค่ะ มีช่องวางของให้เราด้านหน้าตรงนี้ด้วย นี่วางสมาร์ทโฟนไปแล้วหนึ่งเครื่อง ยังสามารถวางได้อีกไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า เครื่องเลย วางทับกันไปได้เลยค่ะ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มีตัวฟอนต์ด้านบน พี อาร์ เอ็น ดี พร้อมบวกลบให้ด้วย ตัวช่วยลงทางลาดชันมีมาให้ค่ะ นี่ปุ่มการใช้งาน มีช่องเสียบกุญแจกรณีจอดซ้อนคันมาให้ เบรกมือให้มาเป็น manual นะ ตัวนี้จะให้มาเป็น manual หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีดำ พร้อมช่องวางของด้านข้างตรงนี้ค่ะ ที่เท้าแขนเป็นสีดำ วัสดุจะเป็นแบบใช้งานได้ง่าย สะดวกเปิดขึ้นมา อันเนี้ยถ้าใช้เป็นแบบเนี้ย เวลาทำความสะอาดมันก็เช็ดทำความสะอาดได้เลย กล่องเก็บเอกสารหรือว่ากล่องเก็บของตรงกลางเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ค่ะ นี่วางได้ เปิดงาน เปิดกล่องเก็บของได้เลย มาที่เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นใหญ่ใหญ่ ๆ เลยนะ ปีกด้านข้าง มีตัวลวดลายตารางด้านล่างเนี่ยมีการลดเล่นลวดลายด้วย แล้วเบาะในนี้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เดินด้ายสีเทาด้านข้างนะ ปรับการใช้งานก็สามารถปรับเลื่อนแบบนี้ได้เลย หรือจะปรับดันเบาะขึ้นมาก็ได้ค่ะ ตัวนี้นี่ ฟังทางด้านหน้ากันบ้าง ตรงนี้มีการตกแต่งบริเวณคอนโซลที่เป็นสีเทานะ เห็นไหมมีตกแต่งลวดลายตรงนี้ด้วย ช่องปรับอากาศ ช่องวางขวดน้ำนี่ค่ะ แล้วก็กล่องเก็บเอกสาร เก็บของด้านบน เราจะแบ่งเป็นเก็บของด้านบนก็ได้ หรือจะใส่เป็นกล่องเก็บเอกสารด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ ด้านบนกันต่อค่ะ นี่ที่บังแดดเลย ที่บังแดดเขามีตัวกระจกให้เราได้ใช้งานด้วยนะนี่ทางด้านนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เราก็จะให้เห็นกันเลย นี่ค่ะนี่เราก็จะให้เห็นกระจกที่เปิดขึ้นมาแบบนี้ใช้งานได้ง่ายสะดวกด้วย มีช่องเสียบบัตรให้ มีทั้งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งทางด้านคนขับนั่นเอง ในตัว Isuzu D-Max ค่ะ Hilux รุ่น L คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะ คันนี้ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วย ระบบความปลอดภัยก็เบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรก ตัวช่วยลงทางลาดชัน แล้วก็จะมีตัวช่วยขณะขึ้นทางลาดชันก็มีให้ ก็เป็นการใช้งานของตัวอัตราเร่งนั่นเอง อ่ะ นอกจากนี้เราจะพาทุกคนค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันด้วยกับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ คันนี้กันค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ปะใครที่สนใจ Isuzu ค่ะ ทุกรุ่นเลยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะอึ๊บนี่เราก็จะเจอกับหน้าตาของห้องเครื่องยนต์ค่ะ พร้อมสัญลักษณ์และฟอนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นั่นเองค่ะ กับตัว Isuzu D-Max คันนี้ค่ะ เป็นตัวในรุ่น สี่ ประตูนั่นเอง ข้อมูลและขุมพลังที่ให้มาค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรค่ะ รหัส อาร์ แซด โฟร์ อี ที ซี ค่ะ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Double Overhead Camshaft ค่ะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ Common Rail Direct Injection พร้อม วี จี เอส Turbo และ Intercooler ค่ะ กระบอกสูบค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลิตร รองรับน้ำมันดีเซลถึงระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วก็ปิดลงมาได้เลย นี่ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรถยนต์หรือว่ารถกระบะ Isuzu ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และพิเศษค่ะ ย้ายค่ายค่ะ รับส่วนลดสูงสุดมูลค่า ห้าพัน บาทกลับบ้านอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วันนี้อาจิต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ